สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรกุลตรี ลื่นรม อาจารย์ประจำภาควิชาการตลาด คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สอนวิชาเกี่ยวกับการบริหารจัดการแบรนด์ ถ้าหากว่านิสิตมีความสนใจที่อยากจะรู้ว่าแบรนด์คืออะไร มีความสำคัญอย่างไร มีบทบาท มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวลองติดตามครูมานะคะ เราจะได้เรียนรู้เรื่องแบรนด์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นิสิตคะ แบรนด์คืออะไร นะคะ อันนี้หลายๆคนก็คงจะสงสัย แบรนด์เป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทุกๆคนเลย ตั้งแต่ตื่นนอนมาจนกระทั่งถึงเราเข้านอนในตอนกลางคืน แบรนด์มันเป็นสินค้าหรือบริการก็จริง แต่ว่ามันมีองค์ประกอบของมันเยอะแยะ ในการที่เราจะทำให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่รู้จักและจดจำของผู้บริโภค จริงๆแล้วเรื่องราวของแบรนด์มีประโยชน์อย่างยิ่งเลย ถ้าหากว่านิสิตสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันต่อว่าแบรนด์มันมีประโยชน์อย่างไร มันมีบทบาทอย่างไร และมันช่วยเหลือผู้บริโภค แล้วก็ผู้ประกอบการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามครูมานะคะ ค่ะ นอกเหนือจากที่เราจะได้เรียนรู้ความหมายของแบรนด์แล้ว เราจะยังได้เรียนเรื่องขององค์ประกอบต่างๆของแบรนด์ ซึ่งเรื่องขององค์ประกอบของแบรนด์นี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นเราจะได้เรียนเรื่องของการวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ หรือการวางตำแหน่งแบรนด์นะคะ ในการวางตำแหน่งแบรนด์นักเรียนก็จะได้รู้วิธีการที่จะวางตำแหน่งว่าเราจะวางกันอย่างไร หลังจากนั้นเราก็จะได้เรียนเรื่องของ Brand Equity ซึ่งเรื่องของ Brand Equity เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เราจะได้เรียนโมเดลสองโมเดล ก็คือโมเดล Brand Equity ของ Professor David Aaker กับโมเดล Brand Equity ของ Professor Kevin Lane Keller นะคะ ในการเรียนเหล่านี้นักเรียนก็จะได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความสนใจที่จะเรียนรู้ในวิชานี้นะคะ นิสิตคะ ศาสตร์ของแบรนด์เป็นศาสตร์ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีทั้งส่วนลึกและส่วนกว้าง เท่าที่ครูได้เล่าคร่าวๆให้นักเรียนได้ฟังว่าถ้านักเรียนได้เรียนวิชานี้จริงๆแล้วจะได้อะไรบ้าง มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลย หวังว่านักเรียนกับครูเราจะได้มาพบกันนะคะ ในวิชาแบรนด์ค่ะ